สลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับสวัสดีนักเรียนป .สาม ทุกคนนะครับ อ่ะคาบที่แล้วครูก็ให้นักเรียนคนที่ไม่ส่งงานใบงานที่หนึ่งใบงานที่สองของวิชาศิลปะนะครับให้นักเรียนเคลียร์งานส่งเสียให้ครบตั้งแต่เนิ่นนะครับ นะจะได้ค้างน้อยๆนะครับเพราะว่ามันมีหลายวิชาไม่ใช่เฉพาะเฉพาะวิชาครูอย่างเดียวนะครับ บางคนก็ค้างหลายวิชานะครับ อ่ะคาบอาทิตย์ที่แล้วครูก็ให้นักเรียนเคลียร์นะครับใบงานที่หนึ่งใบงานที่สองคนที่ยังไม่ส่ง สำหรับวันนี้ก็ใบงานที่สามแล้วนะครับเริ่มใบงานที่สามอ่ะนักเรียนเอาหนังสือขึ้นมาเลยนะครับ นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าห้าสิบสามนะครับ ภาพความประ นะครับว่า ภาพความประทับใจนะครับเหตุการณ์ในบ้านของนักเรียนนะครับ นักเรียนดูหนังสือไปที่หน้าห้าสิบสาม ดูหนังสือไปที่หน้าห้าสิบสามนะครับภาพความประทับใจ เหตุการณ์ในบ้านของนักเรียนนะครับ นะมีคุณแม่ทำอะไรอยู่นะครับทำกับข้าวหรือว่าหุงข้าวพ่อก็อ่านหนังสือพิมพ์นะครับดูหนังสือไปได้เลยนะครับหน้าห้าสิบสาม ภาพต้นไม้ในกระถางนะครับ ออกดอกน่าตื่นเต้นนะครับเราสามารถวาดภาพถ่ายทอดความรู้สึกดีๆนะครับแบบนี้เพื่อส่งเป็นของขวัญให้เพื่อนหรือมอบแก่คุณครูก็ได้แล้วแต่นะครับ การวาดภาพถ่ายทอดความรู้สึกดีๆเหล่านี้นะครับมีคุณค่าทางจิตใจมากทั้งผู้วาดและก็ผู้รับนะครับ ต่อไปนักเรียนเปิดหนังสือไปนะครับหน้าถัดไปหน้าห้าสิบสี่ อ่ะนี่นะครับงานวันนี้ที่ครูจะให้นักเรียนทำ อ่ะนักเรียนเปิดไปที่หน้าห้าสิบสี่นะครับ ภาพความประทับใจของเพื่อนในห้องของเรานะครับ อ่ะนักเรียนดูนะครับเพื่อนของเรามีใครบ้าง นะครับ ภาพประทับใจ เพื่อนๆที่โรงเรียนนะครับ ของที่ครูจะให้วาดในวันนี้ นักเรียนดูในหนังสือตามในหนังสือได้เลยนะครับ อย่างเช่นนะครับรูปที่หนึ่งรูปผู้หญิง รูปที่สองผู้ชายรูปที่สามหรืออาจจะเป็นครูก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ว่าวันนี้ครูจะให้นักเรียนวาดภาพประทับใจเพื่อนๆที่โรงเรียนนะครับสามคนด้วยกัน เราจะวาดตัวเราเองก็ได้หนึ่งรูปแล้วก็เพื่อนอีกสองคนนะได้ทั้งนั้นนะครับ เราร่างขึ้นมาก่อนนะรูปที่หนึ่งนะครับเป็นรูปวงรีนิดหนึ่งนะครับเป็นรูปผู้หญิงรูปที่สองวงกลมรูปที่สามก็สี่เหลี่ยมนะครับแล้วแต่หน้านะครับ นักเรียนจำหน้าเพื่อนได้นะครับตอนอยู่ป .สอง นะครับหน้าตาของเพื่อนเป็นยังไงเราก็วาดขึ้นมาสามคนนะครับถ้าเราไม่วาดตัวเราเองเราเราก็วาดเพื่อนทั้งสามคนนะครับนึกหน้าใครออกเราก็วาดลงไปเลยแล้วก็ให้นักเรียนระบายสีน้ำนะครับสีน้ำเหมือนเดิมนะครับระบายสีน้ำเหมือนเดิม นักเรียนดูตัวอย่างในหนังสือได้เลย ดูว่านักเรียนคนใดเลือกนะครับ นึกหน้าเพื่อนไม่ออกนะครับ อ่าครูอนุญาตให้พวกเราลอกลงในหนังสือได้เลยนะครับ อ่านึกหน้าเพื่อนให้ดีๆนะครับบางคนนึกหน้าเพื่อนไม่ออกก็วาดตามในหนังสือได้นะครับ วาดตามในหนังสือได้เลยนะครับ อ่านี่เป็นงานชิ้นที่สามแล้วนะครับเอาแบบง่ายๆนะครับ อ่า การใช้สีน้ำนะครับ นะเดี๋ยวครูจะสั่งงาน ให้นักเรียนเตรียมให้พร้อมก่อนนะครับงานชิ้นที่ สี่นะครับงานชิ้นต่อไปชิ้นที่สี่ นะครับให้นักเรียนเตรียมเอาไว้อ่านะครับ วันนี้ครูให้วาดเพื่อนในห้องสามคนนะครับวันนี้นะของวันนี้ครูให้วาดเพื่อน ที่ประทับใจที่โรงเรียนนะครับที่ประทับใจที่โรงเรียนสามคนด้วยกันอ่าหรือว่าเราจะวาดตัวเราสักหนึ่ง คนก็ได้นะครับและเพื่อนอีกสองเป็นสามนะครับ แต่คาบต่อไปนะครับคาบตัดไปนะครับให้นักเรียนเตรียมอุปกรณ์ดังนี้นะครับครูจะให้ นักเรียนทำมนุษย์ต่างดาวสุดน่ารักนะครับมนุษย์ต่างดาวสุดน่ารักนะครับนักเรียนดูในคลิปนะครับมนุษย์ต่างดาว อ่าของที่นักเรียนจะต้องเตรียมเอาไว้นะครับก็คือหนึ่งจานกระดาษนะครับจานกระดาษหนึ่ง อัน อ่านักเรียนดูนะ จดไปเลยนะครับ หรือว่านักเรียนดูในคลิปของครูแล้วก็ นั้น นักเรียนก็ไปหาตั้งไว้ก่อนนะครับในอันที่หนึ่งก็คือจานกระดาษ ที่สองนะครับกระดาษสี อันที่สามสีนะครับสีน้ำเรามีอยู่แล้วต่อไปอันที่สี่กาวกรรไกร นะครับมีทั้งหมดหกอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งจานกระดาษ สองกระดาษสี สามสี สี่กาวห้ากรรไกรและก็วัสดุตกแต่งอื่นๆนะแล้วแต่เราจะตกแต่งยังไงนะครับนักเรียนดูก่อนนะครับ ดูใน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 รูปที่ครูส่งไปให้นะครับให้นักเรียนเตรียมเอาไว้นะครับ อ่ายัน ทำตัวอย่างนะครับขั้นตอนที่หนึ่งก็คือออกแบบหน้าตามนุษย์ต่างดาวก่อน ออกแบบเสร็จเรียบร้อยเราก็ ระบายสีที่จานในกระดาษนะครับ เราก็ระบายสีในจานกระดาษนะครับทำส่วนประกอบมาตกแต่งเพิ่มเติมนะครับตัดนะครับกระดาษสีมาตกแต่งลง ในจานกระดาษนะครับให้เป็นมนุษย์ต่างดาวสุดน่ารักนะครับนี่งานชิ้นที่สี่นะครับ ส่วนชิ้นในวันนี้ชิ้นที่สามในวันนี้นะครับครูให้นักเรียนวาด เพื่อนที่ประทับใจที่โรงเรียนนะครับสามคนด้วยกันนะครับ เวลาที่เหลือก็อีกเยอะนะครับให้นักเรียนเอาอุปกรณ์ กระดาษ สมุดวาดรูป นะครับดินสอสีและก็เอามาขึ้นทำได้เลยนะครับเวลาที่เหลือก็นักเรียนทำแบบฝึกหัดไปเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์